3 สิ่งนี้ถ้าทำทุกตอนเย็นนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาระดับน้ำตาลในเลือดสูง แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี หรือว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวมนะคะ 3 สิ่งที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำในทุกๆเย็น มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ซึ่งผลเสียของการมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเกิดหัวใจวายได้ หรือหลอดเลือดสมองอุดตันนะคะ สาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตรวมไปถึงไตวายไตเสื่อมนะคะ และเบาหวานขึ้นตา ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยตาบอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะมาเรียนรู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่สามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ถ้าหากว่าใครพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ สิ่งที่1นะคะที่อยากให้พวกเราทำทุกเย็นนะคะก็คือการออกกำลังกายในตอนเย็นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เลือกในตอนที่ยังมีแดดอยู่นะคะสักประมาณ5โมง5โมงครึ่งประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการใช้พลังงานหรือว่าการใช้น้ำตาลของร่างกายนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ซึ่งระยะเวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยก็ควรจะได้สักประมาณ 20-30 นาทีนะคะ สัปดาห์ละประมาณ 3-4 ครั้งนะอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยทำประจำนะจะสามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาได้นะคะ และอันที่2นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยไม่เกิน 6:30 นนะคะ ประมาณนี้นะกำลังดีนะคะ ไม่ควรที่จะทานดึกจนเกินไป 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เพราะถ้าหากว่าเราทานดึกขนาดนี้นะคะ ถัดจากนั้นก็คือนอนแล้วนะ ไม่ได้มีการเผาผลาญน้ำตาล หรือว่าเผาผลาญพลังงานที่เราทานเข้าไปจากอาหารนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเน้นย้ำก็คือขยับมื้อเย็นเนี่ยให้เร็วขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะ อันนี้เนี่ยก็จะดีต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ และสิ่งที่ควรทำอันที่3นะคะก็คือให้เลือกรับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะคำว่าดัชนีน้ำตาลหรือว่า glycemic index นะคะตัวย่อก็คือ GI นั่นเอง จะเป็นตัวบอกว่าอาหารชนิดนั้นๆเนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้เร็วหรือช้านะคะ ถ้าอาหารชนิดนั้นดัชนีน้ำตาลสูงก็แสดงว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วในขณะที่อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำเนี่ยเวลากินเข้าไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มอย่างช้าๆซึ่งจะเป็นผลดีกับคนไข้เบาหวานมากๆนะคะ
Okay.
อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้องจะมีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวขาวนะคะ ขนมปังโฮลวีตมีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าขนมปังขาว ผักผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าพวกของหวานหรือว่าขนมหวานนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเลือกรับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำๆเข้าไว้ก็จะดีนะคะ สามารถที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 3 สิ่งที่อยากให้พวกเราเนี่ยทำในทุกๆเย็นนะจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เร็วมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะ 1. ให้พวกเราออกกำลังกายทุกตอนเย็นนะคะอาจจะใช้เป็นการเดินก็ได้นะวันละสักประมาณ 20-30 นาทีนะคะให้เลือกตอนที่ยังมีแดดอยู่นะก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการเบิร์นน้ำตาลที่สำคัญยังทำให้สุขภาพปอดแล้วก็สุขภาพหัวใจเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะอันที่2ก็คือเลื่อนมาทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนะคะไม่ทานดึกจนเกินไปนะเพราะว่ายิ่งดึกเนี่ยเราก็จะยิ่งไม่ได้ใช้พลังงานจากอาหารที่ทานเข้าไประดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นได้นะคะและอันที่3ก็คือเลือกรับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะเลือกข้าวกล้องนะคะเลือกขนมปังโฮลวีตเลือกทานผักและผลไม้ที่ไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ